สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูบวบเหลี่ยมนะจ๊ะ นี่ค่ะเลื้อยแล้วนะคะ บวบเหลี่ยมนะคะ บวบเหลี่ยมนะคะ แปลงนี้นะคะ นี่ค่ะ แปลงบวบเหลี่ยมนะคะ ตอนนี้ดอกหุบหมดนะ เดี๋ยวพอสายๆนะ แล้วก็ตอนเย็นนะดอกออกนะคะ สวยมากนะคะ นี่ค่ะ แปลงบวบเหลี่ยมนะคะ เนี่ยแถวหนึ่งเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ เป็นลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ บวบเหลี่ยมเนาะ นี่ค่ะ บวบเหลี่ยมนะจ๊ะ นะคะ บวบเหลี่ยมนะ แปลงบวบเหลี่ยมนะจ๊ะ นี่นี่ค่ะ นี่อีกแถวหนึ่งนะคะ นี่แถวหนึ่งนะ นะคะ นี่ เนี่ยดอกบวบเหลี่ยมจ้ะ สวยนะคะ ถ้าตอนเย็นนี้ดอกจะบานเหลืองเต็มหมดเลยนะคะ เป็นดงเลยนะคะ สวยนะคะ บวบเหลี่ยมนะจ๊ะ ค่ะ นะ เนี่ยบวบเหลี่ยมนะคะ เนี่ยแปลงบวบเหลี่ยมนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ต้องตัดแล้วค่ะ ลูกเมื่อกี้ก็ต้องได้ตัดแล้วนะคะ นะคะ เดี๋ยวแพรพาไปดูแปลงนี้นะคะ นี่ค่ะ แปลงนี้นะคะ แปลงนี้ไม่ขึ้นค้างค่ะ ปล่อยเลื้อยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ แปลงบวบเหลี่ยมเนาะ นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยดอกมันนะคะ ดอกบวบนะ บวบเหลี่ยมนะคะ นะคะ นี่ตัดมาแล้วนะคะ ตัดมาแล้วนะคะ บวบเหลี่ยมได้แล้วนะคะ บวบเหลี่ยมจ้ะ จ้ะ จ้า บวบเหลี่ยมที่เรา เนี่ย ที่ปลูกไว้นะคะ แล้วไม่ได้ขึ้นค้างเนาะ มันเลื้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะดอกนะคะ ดอกตอนนี้มันจะหุบเนาะ เดี๋ยวพอสายๆ แล้วก็ก็จะบานเนี่ย นี่ดอกเนี่ย เริ่มเป็นดอกอีกแล้วนะ นะคะ เริ่มเป็นดอก เริ่มเป็นลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นะคะ มีหลายรุ่นเนาะ มันก็ โตไปเรื่อย ออกไปเรื่อยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ บวบเหลี่ยมนะจ๊ะ พาไปดูลูกใหญ่นิดนึงค่ะนี่นี่ลูก ลูกใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะนี่ลูกอ่อนนะคะ ใหญ่นิดนึงนะ บวบเหลี่ยมนะจ๊ะนี่จ้ะ นี่ก็รุ่นนี้นี่ นะคะ เห็นไหมคะ มีหลายรุ่นนะคะคือยอดมันไปทางในมันออกทุกกิ่งนะคะมันจะออกทุกกิ่งนะ ลูกมันจะออกทุกกิ่งนะคะเนี่ยยอดอ่อนนะ เนี่ยค่ะ จะออกไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนี่ยนี่ก็อีกรุ่นหนึ่ง นี่รุ่นเล็กลงมานะจ๊ะแล้วก็รุ่นรองลงไปก็ นี่ค่ะ นะคะ ลองลงไปนะคะนี่ลองลงมา เล็กลงไปเรื่อยๆนะคะยอดก็จะออกไปเรื่อยๆนะจ๊ะ โอเคจ้า วันนี้มา วันนี้มาเก็บบวบเหลี่ยมนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า